เบื้องหลังความเชื่อ เรื่องลี้ลับ และประวัติศาสตร์
กับเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของพญานาคที่เป็นที่ศรัทธาของชาวไทยทางภาคอีสาน โดยเฉพาะที่จังหวัดนครพนม นั่นก็คือเรื่องราวของพญาศรีสัตตนาคราช พญานาคเจ็ดเศียรที่มีตำนานร่ำลือเรื่องอิทธิฤทธิ์มากมาย
พญาศรีสัตตนาคราช เรียกได้ว่าเป็นพญานาคที่มีประวัติความเป็นมาเก่าแก่ ผูกพันกับชาวอีสาน ผูกพันกับพระพุทธศาสนาพุทธประวัติ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผูกพันกับเมืองนครพนมมากๆ ชาวนครพนมกราบไหว้บูชาสักการะกัน จนฝังลึกกลายเป็นความเชื่อในท้องถิ่นเป็นเวลายาวนานมากๆ
แล้วก็ยังมีอีกความเชื่อหนึ่งก็คือมีความเชื่อที่ว่าพญาศรีสัตตนาคราชเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากพญานาคที่มีความใกล้ชิดกับพุทธศาสนามากๆ
ก็คือเป็นความเชื่อเก่าแก่ พญานาคสืบเชื้อสืบสายกันมาตั้งแต่ต้นยุคพุทธกาล แม้กระทั่งพญาศรีสัตตนาคราชเองเนี่ยก็เป็นพญานาคที่เป็นเจ้า เป็นนายเหนือพญานาคทั้งปวงในแม่น้ำโขง
ก็เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อที่มีอายุยาวนานเก่าแก่มามากกว่าพันปีไหม
ยาวนานเป็นพันปีได้เลย
แล้วก็เป็นตำนานที่ถูกบันทึกเอาไว้ด้วย
มีหลักฐานถูกบันทึกเอาไว้จะเห็นเลยว่าความเชื่อเรื่องนี้มีหลักฐาน แล้วก็มีความเป็นมาเก่าแก่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเล่ารายละเอียดกัน
แต่ต้องเริ่มกับการทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าพญานาคก่อน
เริ่มจากพญานาคก่อน พญานาคคืออะไร พญานาคก็คือเป็นสัตว์ประเภทหนึ่ง ในความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาพุทธ ก็คือไม่ใช่ทั้งมนุษย์ ไม่ใช่ทั้งเทพเจ้าเป็นสัตว์เนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นสัตว์ที่มีลักษณะวิเศษเหนือกว่าสัตว์อื่นๆทั่วไป ความเชื่อเรื่องพญานาคนี่ปรากฏอยู่ในหลายภูมิภาคมากๆ โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือภูมิภาคที่ประเทศไทยเราตั้งอยู่เนี่ยแหละ แต่ละภูมิภาคนี่ก็จะมีการนิยามรูปลักษณ์ของพญานาคแตกต่างกัน แต่รวมๆแล้วก็คือเป็นงูใหญ่ที่เกิดบนบกก็ได้ เกิดในน้ำก็ได้เกิดจากครรภ์มารดาก็ได้ เกิดจากไข่ก็ได้ มีหงอนสีทอง มีตาสีแดง มีเกล็ดสีต่างๆกัน อย่างเช่นสีเขียวหรือสีดำ หรือบางประเภทก็มีเกล็ดถึงเจ็ดสีเป็นสีรุ้ง
ก็คือตนเดียวแต่มีเกล็ดถึงเจ็ดสีอย่างนี้หรอ
ตนเดียวเจ็ดสี ก็คือเป็นสีรุ้ง ก็ขึ้นอยู่กับอิทธิฤทธิบารมีของพญานาคแต่ละตนนอกจากนี้เนี่ยพญานาคเนี่ยถ้าเป็นพญานาคแบบธรรมดาธรรมดาพื้นฐานเลยเนี่ยก็จะมีเศียรเดียว แต่ถ้าเกิดเป็นพญานาคที่สืบมาจากพญานาคตระกูลสูง ก็จะมีเศียรที่เพิ่มจำนวนขึ้นไปตามอิทธิฤทธิบารมีด้วย เช่น สามเศียร เจ็ดเศียร หรือเก้าเศียรเป็นต้น ซึ่งพญานาคที่บอกว่ามีตระกูลสูงแล้วมีหลายเศียรเนี่ยจะสืบมาจากพญาเสสนาคราช หรือพญาอนันตนาคราช เป็นพญานาคสำคัญที่ทอดตัวเป็นบัลลังก์ให้พระนารายณ์ประทับอยู่ในเกษียรสมุทร อันนี้จะเห็นว่าเป็นเรื่องของศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่ในทางศาสนาพุทธบ้างแหละ ศาสนาพุทธก็ให้ความสำคัญกับพญานาคมากๆ ในพุทธประวัติหลายตอน จะมีพญานาคเข้าไปเกี่ยวข้อง อย่างเช่นตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆ พระองค์ทรงเสวยวิมุตติสุข อยู่เป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์
เสวยวิมุตติสุขคืออะไร
คืออิ่มเอมไปกับความรู้สึกถึงความเป็นบรมสุขจากการตรัสรู้ เจ็ดสัปดาห์ มีอยู่สัปดาห์หนึ่งพระองค์ท่านเนี่ยทรงนั่งสมาธิอยู่ แล้วเกิดฝนตกห่าใหญ่ไม่หยุดหย่อน พญามุจรินนาคราช กลัวว่าพระพุทธเจ้าจะทรงล้มป่วยจากการตากฝน ก็เลยเอากายของท่านเนี่ยไปขดเป็นวงรอบพระพุทธเจ้าแล้วแผ่พังพานกันลมกันฝนให้ นี่กลายเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางนาคปรก หรือแม้กระทั่งตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตอนจะเสด็จกลับเนี่ยก็มีพญานาคเอาตัวทอดเป็นราวบันไดให้พระพุทธเจ้าได้เสด็จลงมายังโลกมนุษย์
พอถึงตรงเนี้ยน่าจะมีความเชื่อมโยงไหมเวลาที่เราไปวัดอะเจ๊จะสังเกตว่าราวบันไดอะชอบเป็นพญานาคน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหม
ก็เกี่ยวข้องด้วย แล้วจะเห็นได้ว่าบทบาทของพญานาคเนี่ยคือผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนาอยู่แล้ว ตามราวบันไดจึงนิยมทำเป็นรูปพญานาคนั่นเอง เหมือนกับว่าจีนทำเป็นรูปมังกร เพราะมังกรก็เป็นสัตว์มงคลในคติความเชื่อของทางจีนเหมือนกัน โดยพญานาคทั้งโลกเนี่ยจะมีอยู่เพียงเก้าตน ที่มีบรรดาศักดิ์เป็นถึงนาคาธิบดีหรือกษัตริย์ของพวกนาค เป็นราชาเหนือนาคทั้งหลาย ก็คือพญาอนันตนาคราช พญามุจรินนาคราช พญาภุชงค์นาคราช พญาเพชรภัทรนาคราช หรือรู้จักอีกชื่อหนึ่งคือพญาเกล็ดแก้วนาคราช พญาคำแดนแสนสิริจันทานาคราช พญายัสมันนาคราช พญาศรีสุทโธนาคราช และตนสุดท้ายก็คือพญาศรีสัตตนาคราชที่เราจะเล่าในวันนี้
อย่างที่บอกว่าตำนานที่เราจะเล่าในวันนี้เป็นตำนานที่มีการบันทึกไว้ แล้วเรื่องของพญาศรีสัตตนาคราชถูกบันทึกไว้ที่ไหน
คือมีต้นเขาแล้วกัน ใช้คำว่ามีต้นเขาจาก ตำนานสุวรรณโคมคำ แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าตำนานแบบประวัติศาสตร์เนี่ยมันหมายถึงเอกสารประเภทหนึ่ง ที่จดบันทึกเอาไว้ แต่ว่ามันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวเหนือธรรมชาติ แล้วก็ความเชื่อทางศาสนามากมาย เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้หลักฐานประเภทตำนานเนี่ยจะต้องชั่งน้ำหนักและใช้วิจารณญาณอย่างมาก
ก็คือสิ่งที่เขียนไว้เป็นตำนานน่ะ ไม่ได้ฟันธงว่าสิ่งนี้เคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นจริง แต่อย่างน้อยมันคือการที่เราบอกว่าสิ่งที่เราเอามาเล่ามันมีที่มาที่ไปนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆเราเอาจากไหนมาเล่าก็ไม่รู้
คือมันมีต้นเค้าความเชื่อ โดยในตำนานสุวรรณโคมคำเนี่ยบันทึกเอาไว้ว่าบรรพบุรุษของพวกนาคหรือพญานาคอยู่ที่เมืองหนองแส หรือเมืองหนองกระแสแสนย่าน
ซึ่งหนองแสก็เป็นพื้นที่ที่มีอยู่จริงใช่ไหม
มีการสันนิษฐานว่าคือบริเวณทะเลสาบเออไห่ในมณฑลยูนนานประเทศจีนในปัจจุบัน แล้วจะไปเกี่ยวกับพญาศรีสัตตนาคราชได้ยังไงก็คือเป็นตำนานความเชื่อ ว่า พญาศรีสัตตนาคราช อาศัยอยู่ที่ทะเลสาบเมืองหนองแสที่เราเล่านี่แหละ อยู่กับพญานาคที่มีฤทธิ์มากๆอีกตนหนึ่ง ชื่อว่าพญาศรีสุทโธนาคราช พญานาคมีฤทธิ์ดุร้ายทั้งสองตนอยู่ในที่เดียวกัน
เขาเป็นเป็นเพื่อนกันไหม
ตอนแรกอยู่กันแบบเป็นเพื่อน มีความสามัคคีกลมเกลียวกันดี แต่ต่อมาเนี่ยพญานาคทั้งสองตนเกิดทะเลาะวิวาทกันอย่างใหญ่โตเรื่องการแย่งอาหาร เรื่องนี้ร้อนไปถึงพระอินทร์ต้องลงมาระงับเหตุแล้วให้พญานาคทั้งสองตนแยกที่อยู่กันไป โดยให้ทั้งสองเนี่ยสร้างแม่น้ำแยกกันไปคนละทาง พญาศรีสุทโธนาคราชได้ทำการคุยควักแผ่นดิน ไปทางเมืองเชียงใหม่ จนกลายเป็นแม่น้ำปิง ส่วนพญาศรีสัตตนาคราชเนี่ยได้คุยควักแผ่นดินไปอีกทางหนึ่ง พาดมาทางภาคอีสานของไทย กัมพูชาแล้วก็ลาว กลายเป็นแม่น้ำโขงหรืออุรงคมารีนที
คือตรงเนี้ยจะเห็นเลยนะ เราจะมีภาพจำว่าเรื่องของพญานาคเนี่ยจะเป็นความเชื่อที่ผูกติดอยู่กับชาวอีสาน แต่ถ้าขึ้นไปทางเหนือ ชาวเหนือก็มีความเชื่อเรื่องพญานาคที่หนักแน่นเหมือนกันนะ โดยเฉพาะที่เชียงราย
ก็คือแม้กระทั่งตำนานแม่น้ำทางภาคเหนือเนี่ยก็ผูกโยงกับ พญานาคด้วยเหมือนกับที่อีสาน น้ำคือชีวิตของคนสมัยก่อน
อืม
พญานาคเนี่ยก็เลยเป็นตัวแทนของน้ำ เป็นสัญลักษณ์ของน้ำ เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตไปโดยปริยาย มันทำให้มีความเชื่อเรื่องการนับถือพญานาค เป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเก่าแก่นมนานมาตั้งแต่ยุคบรรพกาลแล้ว
อืม อย่างที่บอกแหละว่าน้ำคือชีวิต ไม่ใช่แค่ชีวิตแต่หล่อเลี้ยงชีวิตด้วย โดยเฉพาะกับพญาศรีสัตตนาคราชเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างแม่น้ำโขงใช่ไหม ก็เลยทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำโขง หรือคนที่ใช้แม่น้ำโขงในการหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยมีความศรัทธาในพญาศรีสัตตนาคราชมากๆ
ใช่ เพราะว่าแม่น้ำโขงนี่ไม่ได้ไหลทอดยาวอย่างเดียว มีการแตกแพรก เป็นสาขาแม่น้ำอื่นๆ ไประหว่างสองฝั่งอีกแน่นอนว่านี่กลายเป็นเส้นเลือดของผู้คนไปโดยปริยาย
ก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าอะไรที่ทำให้ชาวนครพนมเนี่ยศรัทธาในพญาศรีสัตตนาคราชมากขนาดนั้น
และในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีความเชื่อว่าพญาศรีสัตตนาคราชยังอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง มีศักดิ์เป็นเจ้าเป็นราชาเหนือพญานาคทุกตนที่อยู่ในแม่น้ำโขง เราจะเห็นว่าชาวอีสานสองฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยเวลาสร้างวัดเขาก็จะผูกตำนานพญานาคไปด้วย มีการสร้างรูปพญานาคเอาไว้ หรือแม้กระทั่งวัดต่างๆเนี่ยก็จะมีการทำรูปพญานาค มีถ้ำพญานาค แล้วก็ผูกโยงตำนานของวัดเนี่ยเข้ากับพญานาคตนต่างๆที่ปรากฏอยู่ในแม่น้ำโขง ที่ชัดสุดอย่างที่เราบอกไปนครพนม นครพนมเนี่ยเป็นจังหวัดที่เชื่อว่าพญาศรีสัตตนาคราชน่าจะอยู่ในบริเวณนี้และคอยเฝ้าดูแลพิทักษ์รักษาเมืองนครพนมมาเป็นเวลายาวนาน และที่สำคัญยังเชื่อว่าพญาศรีสัตตนาคราชเป็นผู้ดูแลรักษาพระธาตุพนมซึ่งเป็นพระธาตุสำคัญประจำเมืองนครพนมคือพระธาตุพนมเนี่ยเป็นพระธาตุเก่าแก่ที่มีความเชื่อกันว่าบริเวณนี้ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาโปรดเวไนยสัตว์ และในตำนานอุรังคธาตุได้บันทึกเอาไว้ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พระมหากัสสปะเถระพร้อมพระอรหันตสาวกอีกห้าร้อยรูปได้เชิญพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาประดิษฐานไว้ที่วัดพระธาตุพนม ไว้ที่องค์พระธาตุพนมก็คือตัวองค์พระธาตุใหญ่ แล้วก็วิวัฒนาการจนกลายเป็นวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารในปัจจุบัน นั่นแหละผูกโยงเข้าความเชื่อท้องถิ่นเรียบร้อยว่าพญาศรีสัตตนาคราชเนี่ยมักจะมาปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นพญานาคที่อยู่ในศีลในธรรม แล้วในยุคหนึ่งเคยมีการนั่งทางในก็คือท่านเจ้าอาวาสที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสกับเณรรูปหนึ่งได้นั่งทางในแล้วพบมานพหนุ่มเจ็ดคนยืนอยู่ที่หน้าพระธาตุพนมแล้วบอกว่าตนเนี่ยเป็นพญานาคที่พระอินทร์ได้บัญชาว่าให้มาคอยดูแลองค์พระธาตุพนมแห่งนี้ เห็นได้เลยว่าวัดพระธาตุพนมกับตำนานพญานาคนี่ผูกพันกันแน่นหนามากๆ
เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยตำนานความเชื่อทั้งเรื่องตำนานท้องถิ่นแล้วก็ศาสนาเลยนะ
ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการปะทะกันแล้วก็อยู่กันได้อย่างกลมกลืนแบ่งพื้นที่กันศาสนาพุทธอาจจะใหญ่กว่าแต่ต้องให้บทบาทว่าพญานาคซึ่งเป็นความเชื่อท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ดูแลพิทักษ์พระพุทธศาสนา
พอตอนแรกวัดบอกใช้คำว่าปะทะ คำว่าปะทะมันอาจจะเหมือนแบบอยู่ร่วมกันไม่ได้ อันนี้มันจะเหมือนการแบบเผชิญหน้ากันแล้วอยู่ร่วมกันได้ไหม
ใช่ ก็คือตอนแรกก็ปะทะกันก่อน แล้วสักพักก็อยู่ร่วมกันได้
แบบตุ๊บตับตุ๊บตับจนมันจนมันลงตัว
ก็แบ่งพื้นที่ทางความเชื่อกันไปอยู่ที่ว่าใครจะอยู่ในบทบาทไหนเท่านั้นเอง
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ว่าจะเป็นความเชื่อรูปแบบไหนก็ตามอ่ะ มันสามารถยึดโยงศรัทธาคนในพื้นที่และคนนอกพื้นที่ให้มายังที่แห่งนี้ได้
ใช่ กลายเป็นบ่อเกิดของความเชื่อ แล้วก็วิวัฒน์กลายเป็นประเพณีท้องถิ่น แล้วก็กลายเป็นมรดกวัฒนธรรมมากมาย ทั้งศาสนาพุทธและทั้งเรื่องของความเชื่อพญานาค นี่ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของทั้งพระธาตุพนม ศาสนาพุทธในอีสาน และพญาศรีสัตตนาคราชที่เห็นว่ามีบันทึกเอาไว้น้อยเหลือเกินจนค่อนข้างเป็นนิทานปรัมปรา แต่ก็สามารถยึดโยงศรัทธาของผู้คนในพื้นที่ได้อย่างเหนียวแน่น และผู้คนก็ให้ความเคารพกันมาจนถึงปัจจุบัน
และก็ได้มีการสร้างรูปของพญาศรีสัตตนาคราชไว้ขนาดใหญ่มากที่ริมแม่น้ำโขงเนี่ยสิ่งเนี้ยสะท้อนให้เห็นเลยว่าผู้คนเนี่ยศรัทธาในพญาศรีสัตตนาคราชมากแค่ไหน
และรูปของพญาศรีสัตตนาคราชที่อยู่ที่ริมแม่น้ำโขงเนี่ยแหละ จะเป็นบ่อเกิดแห่งเรื่องราวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ตามมาอีกหลายอย่าง ย้อนไปก่อนที่จะสร้างรูปพญาศรีสัตตนาคราช ทางจังหวัดนครพนมเนี่ยมีนโยบายที่จะสร้างกันมานานแล้ว แล้วก็ดำเนินการมาเป็นระยะ จนในที่สุดก็วางแผนว่าจะทำเป็นรูปพญานาค ลักษณะเหมือนเลื้อยขึ้นมาจากแม่น้ำโขง แล้วก็แผ่พังพานชูเสียนเจ็ดเสียน ตอนที่วางแผนออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งไปที่โรงหล่อ ให้โรงหล่อทำการหล่อออกมาตามแบบนี้ จนแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อแล้วเสร็จแล้วก็จะทำพิธีอัญเชิญรูปหล่อนี้แหละ ไปประดิษฐานไว้ที่ลานพญาศรีสัตตนาคราช ริมแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนม และจุดนี้เองทำให้เกิดเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ขึ้นหลายเรื่องมากๆ เริ่มจากครั้งแรก วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลากลางคืน มีการเคลื่อนย้ายรูปหล่อของพญาศรีสัตตนาคราช จากโรงหล่อใส่รถบรรทุกไปที่ลานที่จะประดิษฐาน ตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลากลางคืนนี่มันเงียบมาก ไม่มีเสียงอะไรกอกแกกให้ได้ยินเลย แต่เมื่อรูปของพญาศรีสัตตนาคราชเริ่มเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่ อยู่ๆนกในบริเวณนั้นที่น่าจะหลับไปหมดแล้ว ก็ส่งเสียงร้องเซ็งแซ่ขึ้นมาพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมาย เหมือนกับแสดงถึงความรับรู้ว่ามีสัตว์ใหญ่ที่มีอิทธิฤทธิ์มากๆกำลังผ่านมาในบริเวณนั้น
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
ไปต่อที่เรื่องที่สอง วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบเก้า เป็นช่วงที่มีการเชิญ เชิญองค์พญาศรีสัตตนาคราชเนี่ยขึ้นประดิษฐานบนแท่น คือต้องเอาขึ้นเป็นชิ้น และในช่วงที่กำลังเชิญส่วนที่เป็นเศียรเจ็ดเศียรขึ้นประดิษฐาน ตอนนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่มีพระภิกษุและประชาชนจำนวนมากมาร่วมงาน อากาศนี่ร้อนอบอ้าวมาก แต่พอยกเศียรขึ้นเท่านั้นแหละ ก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกฎบังแสงอาทิตย์ไว้ ทำให้คนที่มาร่วมในพิธีเนี่ยรู้สึกเย็นขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ ครั้งต่อมาครั้งที่สาม ในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นช่วงที่ทำการบวงสรวงฉลองที่ได้ทำรูปนี้สำเร็จขึ้นประดิษฐานมั่นคงแล้ว ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝน ฝนตกอย่างหนักทุกๆวัน แต่มีเรื่องอัศจรรย์ตรงที่ว่า พอถึงช่วงเวลาที่จะเริ่มเคลื่อนขบวนเชิญเครื่องสักการะและรำบวงสรวง อยู่ๆฝนก็หยุดตก หยุดตกจนสามารถเคลื่อนขบวนเชิญเครื่องสักการะและรำบวงสรวงได้ เป็นอย่างนี้ทุกวันตลอด เก้า วัน เก้า คืน สามารถทำพิธีได้ราบรื่นตลอดเลยโดยเฉพาะในวันที่ สิบ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีพิธีบวงสรวงใหญ่โดยพระเทพวรมุนี เจ้าคณะจังหวัดนครพนมเป็นองค์ประธาน ในขณะที่ท่านกำลังทำพิธีจุดเทียนชัย อยู่ๆก็เกิดเสียงฟ้าร้องคำรามเหนือองค์พญานาคประมาณ สามสี่ ครั้ง มีคนได้ยินกันทั่ว และ ฝนก็เริ่มตั้งเค้า จนกระทั่งถึงตอนที่พระเทพวรมุนีได้เทศนา เป็นปริศนาธรรมว่า เศรษฐีทำบุญฝนตก ยาจกทำบุญฝนแล้ง เท่านั้นแหละฝนตกโครมลงมาห่าใหญ่ แล้วก็มีเสียงฟ้าร้องคำรามอีกประมาณ สามสี่ ครั้ง เหนือองค์พญาศรีสัตตนาคราช กลายเป็นที่โจษจันกันมากว่า น่าจะเป็นพญาศรีสัตตนาคราชนี่แหละ มาร่วมอนุโมทนายินดีไปด้วย
บางคนที่ฟังเรื่องเนี้ยอาจจะมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ฝนจะตกหรือจะเกิดพระอาทิตย์ทรงกลดแต่ถ้าในมุมของคนที่มีความศรัทธาต่อพญาศรีสัตตนาคราชอะจะมองว่าเนี่ยคืออิทธิฤทธิ์คือปาฏิหาริย์แต่เรามองว่าขอให้เป็นการฟังที่ไม่ตัดสินความเชื่อกันเห็นไหมว่าขนาดการปะทะกันของความเชื่อทางศาสนากับความเชื่อท้องถิ่นมาปะทะกันน่ะยังอยู่ร่วมกันด้วยทำไมการ มีความเชื่อที่ต่างกันจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ล่ะ
อยู่ที่การเรียนรู้และยอมรับซึ่งกันและกันทั้งนั้นเลย และถึงยังไงเนี่ย ความเชื่อเนี่ยก็ทำให้นครพนมได้มีแลนด์มาร์คที่สวยมากๆไว้สำหรับรับแขกบ้านแขกเมือง คือจุดที่ประดิษฐานพญาศรีสัตตนาคราชเนี่ยเป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่สวยมากๆ ทำให้ผู้คนจำนวนมากเดินทางไปสักการะบูชาท่าน ต่อให้คนที่ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้ ไปเที่ยวที่นั่นก็จะต้องแวะไป ไปดูภาพบรรยากาศไปชมวิวแม่น้ำโขง โดยเฉพาะฝั่งตรงข้ามที่เป็นประเทศลาว จะเห็นภูเขาสลับเป็นทิวที่สวยงามมากๆ ตัวผมเองยังเคยไปตรงนั้นเลย แล้วก็ไปล่องเรือชมแม่น้ำโขง เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คที่เป็นจุดท่องเที่ยวที่ดีมากๆของนครพนม
และการที่มีคนจำนวนมากไปที่จังหวัดนครพนมอะอาจจะด้วยกระแสความเชื่อหรืออะไรก็ตามอะมันทำให้เกิดอาชีพทำให้เกิดเศรษฐกิจคนไปไปเที่ยวอะจับจ่ายใช้สอยคนในพื้นที่ก็ได้เงินจริงปะ
ใช่ มันคือเรียกว่าไปกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับผู้คนในชุมชนนั่นเอง
อืมนี่เราว่าอาจจะมองว่าบางคนที่ไม่ได้เชื่ออาจจะมองว่าความเชื่ออาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเขาแต่มองว่าความเชื่อความเชื่อนะตรงเนี้ยมันมันทำให้แบบเกิดการหมุนเวียนเรื่องเงินเหมือนกันนะ
เรียกว่าความเชื่อสร้างอาชีพ <chuckles> ความเชื่อสร้างอาชีพ
ใช่
นั่นแหละคนก็ได้เงินกันไป
ก็เป็นเรื่องดีๆ
ดีสิ เพราะว่า ความเชื่อที่จับต้องไม่ได้สามารถสร้าง มูลค่าที่จับต้องได้ให้กับผู้คน
และจากความเชื่อความศรัทธาในพญาศรีสัตตนาคราชก็ได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นนั่นก็คือเหรียญพระธาตุพนมพญาศรีสัตตนาคราชรุ่นมหาบารมีมหาเศรษฐีวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
ที่มีการจัดสร้างเหรียญนี้ขึ้นก็เพราะว่า พญาศรีสัตตนาคราชเป็นที่เคารพสักการะบูชาของทั้งชาวไทยชาวลาวและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำโขง จะเคารพบูชาท่านมาก เพราะเชื่อว่าท่านเนี่ย เป็นผู้ปกปักรักษาคอยดูแลแม่น้ำโขงให้เป็นปกติอยู่เสมอ และใครที่ได้ไปกราบสักการะท่านถึงที่จังหวัดนครพนมเนี่ยก็มักจะได้รับโชคดี ซึ่งในการจัดสร้างเหรียญ พระธาตุพนมพญาศรีสัตตนาคราชรุ่นมหาบารมีมหาเศรษฐีวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารได้มีการนำเอกลักษณ์สำคัญของมหามงคลทั้งสามอย่างมารวมกันไว้ได้แก่ หนึ่ง พระธาตุพนมอันเป็นสถานที่ประดิษฐาน พระอุรังคธาตุคือกระดูกส่วนหน้าอก หรือหัวใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง พญาสัตตนาคาหรือพญานาคระดับภูมิเทวาทั้งเจ็ดองค์ที่ได้รับบัญชาจากพระอินทร์ให้มาเฝ้าพิทักษ์รักษาพระธาตุพนม สาม พญาศรีสัตตนาคราช พญานาคผู้ปกครองพญานาคทั้งปวงแห่งลุ่มน้ำโขง โดยท่านจะอยู่ในลักษณะพันกายไว้รอบองค์ ใจกลางจะเป็นดวงดาวราชาโชค ซึ่งเป็นตำแหน่งดวงดาวในหลักวิชาโหราศาสตร์ ที่เชื่อกันว่าหากดวงดาวเหล่านี้ปรากฏในดวงชะตาผู้ใด ก็จะบังเกิดโชคลาภกับผู้นั้น ซึ่งน้อยนักที่แต่ละคนจะปรากฏดวงดาวราชาโชคในดวงชะตา จึงได้นำมาประทับไว้ที่ด้านหลังเหรียญ ประหนึ่งว่าทุกคนจะได้มีดวงดาวตำแหน่งราชาโชคแนบชิดติดกายตลอดเวลา นอกจากนี้ยังได้ปลุกเสกรวมกว่าสี่วาระ วาระที่หนึ่งโดยพระราชสิทธิวิมลหรือหลวงปู่เจ้าคุณถนอม และคณะสงฆ์วัดสุทัศน์เทพวราราม วาระที่สอง พิธีบวงสรวงเทวาภิเษก อัญเชิญบารมีองค์พญาศรีสัตตนาคราช ณ ลานพญาศรีสัตตนาคราช วาระที่สาม พิธีมหาพุทธาภิเษก ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร โดยพระเกจิคณาจารย์กว่าห้ารูป และพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์กว่า เก้าสิบเก้า รูป และวาระที่สี่ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้ปลุกเสกเดี่ยวเป็นกรณีพิเศษ ณ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท และยังมีเรื่องเล่าว่า พญาศรีสัตตนาคราชได้มาเข้านิมิต ขอเหรียญไปแจกลูกหลาน จนต้องทำพิธีโปรยเหรียญถวายในแม่น้ำโขง ณ จุดน้ำวนรอยพระพุทธบาทเวินปา เพื่อให้พญานาคเนี่ยได้เอาเหรียญนี้ไปบูชา จึงเชื่อกันว่าไม่ได้มีแค่มนุษย์ที่อยากได้เหรียญนี้ แม้แต่พญานาคในลำน้ำโขงก็อยากได้เหรียญของพญาศรีสัตตนาคราชไปบูชาด้วยเช่นกัน
สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการบูชาเหรียญพระธาตุพนมพญาศรีสัตตนาคราช รุ่นมหาบารมี มหาเศรษฐี สามารถติดต่อขอบูชาได้ที่ ไลน์ แอท เอส เจ็ดเจ็ดแปดเก้า เท่านั้นค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของพญาศรีสัตตนาคราชเนาะ พญานาคที่เป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวนครพนมและชาวลุ่มน้ำโขง เรามองว่าเนี่ยไม่ใช่ความศรัทธาที่เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่ว่าเป็นความศรัทธาที่เกิดขึ้นจากตำนาน ความเชื่อ และวิถีชีวิตของผู้คนน่ะมาประกอบสร้างจนกลายเป็นตำนานที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เรารู้สึกว่ามันสร้างอะไรให้กับคนรุ่นหลังเยอะแยะมากมาย อย่างน้อยอ่ะสิ่งที่เราจับต้องได้มันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
คือมันเป็นทุกที่ในโลกทุกพื้นถิ่น ความเชื่อวัฒนธรรมเนี่ยสร้างอัตลักษณ์เอกลักษณ์มรดกวัฒนธรรม เราใช้สายตามองเราต้องเข้าใจคนในท้องถิ่น สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปลูกฝังกันมาเป็นร้อยเป็นพันปี บางครั้งเราเลือกที่จะตัดสินว่านั่นคือความงมงายนั่นคือวิถีชีวิต เพราะว่าเรามองจากแว่นตาของเราไม่ได้มองจากชุมชนที่มีความเป็นมายาวนานในยุคนี้จึงควรที่จะ ยอมรับซึ่งกันและกันยอมรับเนี่ยโดยการเรียนรู้และจะทำให้เราเข้าใจความเป็นเขาและความเป็นเรามากขึ้นนั่นเอง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน และช่องไทยรัฐสตูดิโอด้วยนะคะ
แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรนะครับก็ลองเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้เลย
แต่ก็สามารถกดแตงค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนและทีมงานกว่าอีก เจ็ดสิบสอง ชีวิตได้ค่ะ น้อยลง อะไรจะลดก็ลดได้แต่พิธีกรห้ามลด